Black Eagle reporting. Eagle Gunner in position.
Unit lost. Our ally is under attack.
ครับก็สวัสดีทุกคนครับ วันนี้ก็มาอยู่ผม BLACK อีเกิ้งเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Red Alert สอง นะครับ อันนี้เป็นออนไลน์นะครับ เราไม่ได้มาเล่นเองครับ เราจะมาเป็นผู้ชมนะครับ อันนี้ก็อยู่ใน map หิมะนะครับ อันนี้ผมขอเรียกว่า map หมีนั่นเอง ว่าหมีเยอะครับ map นี้ แล้วก็กล่องเยอะด้วย มาดูกันที่ อันนี้ผมจะเรียกว่าสีส้มและสีน้ำเงินนะครับ มาดูกันนะครับว่าใครจะสร้างเร็วกว่า สีน้ำเงินนี้จะเล่นฝรั่งเศสนะครับ ก็คือมีป้อมปืนใหญ่นั่นเอง ส่วนสีส้มนี้จะเป็นอเมริกาก็คือมีพลร่มนะครับ มาดูกันเลยว่าใครจะชนะครับเกมนี้ เริ่มต้นมา แต่ละฝั่งก็เอาหมาออกมาครับ น่าจะออกมาลาดตระเวน โอเค สีน้ำเงินนี้มีป้อมมากันหมาละ ฝั่งสีส้มเอาหมามาสามตัวนะครับ เห็นไหมครับว่ามันจะมีหมีเยอะแล้วก็มีกล่องด้วย มาดูกันครับ นี้กล่องถือว่าเยอะมากครับ เอาหมาหมาเจอกันแล้ว โอเคครับ นี้เจอป้อมป้อมสอยเนาะ สีน้ำเงินป้องกันฐานถือว่าโอเคเนาะ มีป้อมถึงสามป้อม อ่า ฝั่งนี้ขึ้นลงจรวดแล้วครับ ก็น่าจะได้พ้นร่มแล้วแหละ โอเค ฝั่งไหนได้เปิดแมปครับ มาดูกันว่าฝั่งไหนจะเป็นฝั่งที่บุกก่อนนะครับ นี่ก็เป็นสงครามของหมาไล่กัดกันอยู่นะครับ มา แต่ละฝั่งมีรถแรกแค่คันเดียวนะครับ โอเค สีน้ำเงินเอาฮอมาแล้วครับ ไม่รู้ว่าจะเล่นเกมเร็วหรือเปล่า ที่เอาฮอใส่ engineer ไปยึด หรือไม่ก็หน่วยซิลนะ แต่ถ้าหน่วยซิลนี้ลงลงเครื่องบินยังไม่ขึ้นเนาะ อ้าว หน่วยซิล อันนี้โอเคครับ หน่วยซิลของสีส้ม ขึ้น ไอ บี ไปแล้ว โอเคครับ อันนี้จะเล่นเกมเร็วหรือเปล่า มาดูกันครับ จะเจอกันไหม โอเคครับ รู้ตัวยัง รู้ตัวยังสีน้ำเงิน ถ้ายังไม่รู้ตัวนี้แพ้นะครับเนี่ย โอเคโอเค เอาโดนปั้มครับ โดนปั้มหน่วยซิลลงมาแล้ว ป้อมฐานใหญ่เรียบร้อยครับ ทันไหม ยิงทันไหม โอเคครับ ไม่ทัน เหลือแค่ barrack คนเท่านั้นนะครับ นี่ก็ปั๊ม engineer ออกมารัวๆเลยนะครับ มาดูว่าจะตั้งรับยังไง ไม่มี ยัง อันนี้ยังไม่ได้ตั้งป้อมปืนใหญ่ด้วยนะครับ โอเค ฝั่งนี้ก็เอาเอาพลร่มลงมาแล้วนะครับ หอมแล้วครับหอมมาแล้ว อ้าว มาแล้วครับ เจอคนห่อครับทันไหมทันไหมโอ้โหพับฐานหนีครับ โอเคได้เมืองแรกครับขายเมืองแรก อย่างนี้ก็น่าจะแพ้นะครับเพราะว่ายึดฐานใหญ่ไม่ได้ หืม มาแล้วครับ มาดูว่าฝั่งสีน้ำเงินจะยอมแพ้หรือเปล่าหรือว่าจะป้องกันยังไงเพราะตังก็ไม่ค่อยมีครับตอนนี้ มีรถสอยอยู่ อยู่ที่สี่ลำเนาะ เอาได้พยาบาลได้ตัง มาดูกันว่าจะแก้สถานการณ์ยังไงครับ โอเคมาเจอมาเจอกับคิกซี่ครับ สามคันกับ ไอ เอฟ วี นี้สู้คิกซี่ไม่ได้นะครับ รถป้อมสอยนี้ สู้คิกซี่ไม่ได้ว่าคิกซี่มันถึกกว่านะครับ มาแล้วสู้ได้ไหมสู้ได้ไหมเดี๋ยวสองคัน ไม่ไหวครับเห็นไหมครับสุดท้ายก็ไม่ไหวอยู่ดี
Amnesty for you and your men.
โอเคโจมตีเหมืองแรกแล้วครับ ฝั่งนู้นก็ไม่รู้จะทำยังไงครับเอาละครับ engineer ไปแล้ว ไม่รู้จะเอาไปไหนจะเอาไปยึดหรือเปล่า โอ้โหคิกซี่สามบ้างครับ อย่างนี้น่าจะหมดแล้วครับ น่าจะแพ้แล้วแหละ พลร่มลงมาด้วย มาดูว่าสีน้ำเงินจะทำไงครับ โอเค กันได้ไหม อย่างนี้น่าจะกันได้อยู่เนาะสำหรับพลร่มนะครับ เอาแล้วเอาแล้ว มาดู engineer ครับว่าจะ ไปแอบเข้าโรงได้ไหม จะยึดฐานได้ไหมครับ อ้าวทำไมคิกซี่สามลำไปอย่างนั้นนะครับ ไม่น่าจะไหวครับเจอคนเหาะยิงว่าแล้วเจอแล้วครับ ไม่ทันครับ นี้ก็เรียบร้อยแล้วน่าจะแพ้แล้วครับอย่างนี้ อ้าวมาที่ปีเซอร์อีกโอ้โหทุกคนดู น่าจะจบเกมแล้วครับ เพราะฝั่งนี้มีแค่ Guardian จี ไอ กับ จี ไอ นะครับ เงินก็ไม่มี อู้ลืมดูตังครับ ตังมีห้าพันนะแต่ว่าซื้อรถไม่ได้ น่าจะเก็บกล่องได้รถช็อตมาด้วย โอ้โห Battle Fortress มาแล้วครับ ไม่น่าไหวครับอย่างนี้ น่าจะแพ้ครับ
Player defeated.
โอเคจบเกมแล้วครับ มายังไม่สะใจครับ มันยังเร็วไปมาเกมที่สองครับคนเดิมเลยอเมริกาก็คือพลร่มครับ ไม่รู้ว่า เกมนี้เขาจะเล่นเกมเร็วหรือเปล่าเนาะ อันนี้บอกเลยนะครับว่าผมไม่รู้จักกับเขานะผมสร้างห้องแล้วผมตั้งหัวห้องให้ผมนี้เป็นคนชม ให้เขามาเล่นแบบหนึ่งๆกันนะครับอันนี้ผมจะเอามาพากกันเอง มาดูเนาะอันนี้ฝั่งโซเวียตครับ มาแล้วมาแล้ว โซเวียตกับอเมริกานะครับ อันนี้ประเทศอะไรอันนี้ผมจำไม่ได้เนาะ ต้องขออภัยด้วยครับรู้แต่ว่าเป็นโซเวียตนี่แหละ ดูครับอันนี้ก็เอาหมาครับตามสเต็ปหมาออกมาก่อน หมาน่าจะโดนหมีตบนะครับเมื่อกี้ ฝั่งนี้เขาก็สร้างเหมือนเดิมนะครับสร้างเรียงกันอย่างนี้เลย ผมว่าเขาน่าจะเกมเดียวนะ เพราะเกมที่แล้วเขาเขาทำแล้วเขาสำเร็จไง มาดูกันว่าฝั่งไหนจะได้บุกก่อนนะครับ คราวนี้เหมืองแร่ลงคนลงไฟฟ้าฝั่งนู้นก็เหมือนกันครับ ดูว่าฝั่งไหนจะขึ้นลงรถก่อนเนาะ อันนี้เอา ลงจรวดมาแล้วครับ เออโอ้โหฝั่งนี้ตั้งป้อมมาแล้วครับ พร้อมกับลงรถ เหลือแค่เอาคนเข้าป้อมครับ โอ้โหถ้าเจออย่างนี้ จบแล้วครับดูหมาหมาออกมาได้ครับ หมากัดรัวเลย ได้ยินเสียงหน่วยซิลสีม่วงน่าจะเอาหน่วยซิลมาแล้วนะครับ โอเค เรียบร้อยครับ ไปดูหน่วยซิลอยู่ไหน โอ้ลงรถก็มาแล้วครับ อ้าว อย่างนี้ผมว่าชัดแล้วครับทุกคนเกมเร็วเหมือนกับเกมเมื่อกี้แน่นอน อ้าวมาแล้ว มาดูกันว่าเขาจะเกมเร็วได้ไหมเนาะ เฮ้ยโจรรถแรกโจรรถแรก อันนี้ตั้งป้อมครับคนยังไม่เอาเข้าเลยหน่วยซิลเข้ามาแล้ว อันนี้พลาดตรงที่โดนโดนหมากัดเนาะ เรียบร้อยครับอันนี้พับฐานหนีเนาะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อ้าวระเบิดลงไฟฟ้า ลงรถ โอเคครับ น่าจะปลาแหลกคน อือหือทุกคนดูทุกคนดู อันนี้ภาพภาพฐานนี้เลย มาครับว่าเขาจะบอมต่อหรือเปล่า <laughs> เอาเอาเอารถหนีครับ โอเคลงแน่ น่าจะจบแล้วครับอย่างนี้ ตังเหลือห้าพันนะครับ แต่ว่าลงไฟฟ้าก็ยังไม่มีเลยเพราะว่าโดนระเบิดไปหมดแล้ว มาดูกันว่าสีเขียวจะเอายังไงต่อนะครับ ใจจังสู้หรือเปล่าโอเคลงไฟฟ้ามาแล้วนะครับ ดูว่าสีม่วงนี้จะให้โอกาสได้เปล่าโอ้โหคิกซี่มาแล้วครับ โอเคยิงบาแลกคนก่อนนะครับ พร้อมกับคนล่มด้วย อย่างนี้น่าจะจบจบแล้วนะครับ ยิงฐานใหญ่เลย โอเค น่าจะจบแล้วครับเพราะเขายิงฐานใหญ่เมื่อกี้
If you give up now, I promise amnesty for you and your men.
อื อทุกคนดู โอเคหน่วยซิลยิง ยิงป้อมปืนครับ โอ้โหเสียงรัวมากเลย มาดูกันว่าสีม่วงจะยิงไงเพราะสีสีเขียวนี้ยังยังไม่ยอมแพ้นะครับก็ถือว่าใจสู้อยู่แต่ว่า โอกาสชนะก็คงน้อยครับ อ้าว เอาคนเหาะมายิงครับน่าจะเรียบร้อยครับอย่างนี้
If you give up now, I promise amnesty for you and your men.
มาแล้ว จี จีครับ จบเกมครับ โอ้โหจบไปแล้วครับอันนี้ก็เกมที่สามเนาะ คนเดิมเลย ที่เป็นอเมริกาเนาะ อันนี้เป็นเกมที่สามเนาะ อเมริกาเจอกับเกาหลีนั่นเอง มาดูกันมาดูกัน ผมว่าอเมริกาเขาน่าจะเกมเร็วเหมือนเดิมเพราะว่าสองเกมที่แล้วเขาทำแล้วเขาชนะนะครับ นี่คนใหม่เนาะไม่ใช่คนเดิมที่เป็นเกาหลี มาแล้วอันนี้ก็สูตรเดิมครับเอามามาสามตัวไปเปิดแมปนะครับ น่าจะแผนเดิมแหละ ตั้งเรียงๆกันอย่างนี้เลย ฝั่งนี้ล้อมรั้วครับโอเคถ้าล้อมรั้วอย่างนี้ก็น่าจะกัน เนี่ยซิลบอมฐานได้อยู่นะครับ มาดูขึ้นลงแร่แล้วนะครับ โอเคล้อมรั้วเสร็จแล้วนะครับ ดูกันมาดูกัน นี่บาแลก นั่นไงครับผมว่าสูตรเดิมแน่นอนเพราะว่า เขาขึ้นลงจรวดมาเพื่ออะไรครับเพื่อว่าที่เขาจะได้เอาผลล่มมาไว้อย่างนี้ ฝั่งนี้ก็เหมือนครับขึ้นลงจรวดมาแล้วยังไม่ขึ้นลงรถก่อนเนาะ อันนี้จะเล่น Black Eagle หรือเปล่า หน่วยซิลมาแล้วครับทุกคน เหมือนเดิมเป๊ะเลย โอเคฝั่งนี้เอาคนเหาะมากันฐานนะครับ ไม่รู้ว่าหน่วยซิลจะเข้ามาได้หรือเปล่าอันนี้ต้องมาลุ้นกันนะครับ มาแล้วมาแล้ว ลงรถมาแล้วนะครับ ฝั่งนู้นลงรถก็มาแล้วครับเห็นไหมครับขึ้นขึ้นลงรถแล้ว โอเคหน่วยซิลขึ้นรถแผนเดิมเป๊ะครับทุกคนดูว่าครั้งนี้จะสำเร็จเปล่าแต่ว่า อย่าลืมนะว่าฝั่งสีชมพูนี้ ล้อมรั้วครับ ทีนี้เข้าฝั่งนี้ครับมาแล้วครับคนหอมมาแล้วคนหอมมาแล้ว อ่าหน่วยซิลครับหน่วยซิลขายขายก่อนครับ โอเค ได้ลงรถ ได้ลงแรกครับทุกคน อ้าวอ้าวอ้าวได้ไหมได้ไหมได้ลงคนครับอย่างนี้บาแหลกคน ฐานจรวดเข้าไปครับ อ้าวสร้าง อันนี้เขาเรียกว่า tower ครับเป็นตัวช็อตนั่นเอง แต่มันน่าไหวครับ ว่าสีชมพูตังไม่มีแล้วนะครับทุกคนตังเหลือแค่พันเดียวเอง อันนี้ขึ้นเหมืองแร่มาก่อนเนาะ อ้าวฝั่งสีแดงคนล่มลงมาอย่างนี้น่าจะจบแล้วครับ ฟ้ารั้วรั้วก็แตกไปแล้ว ตังก็หมดแล้วครับ ตังเหลือแค่หนึ่งบาทเอง โอเคเรียบร้อยครับอย่างนี้ จบแล้วครับ สีชมพูป้องกันฐานก็ถือว่าค่อนข้างดีครับแต่ว่าเจอเกมเร็วไปหน่อย บาแดกคนใหม่ครั้งครับ ทันใหญ่อ่าพับเป็นรถพับรถทันไหมทันไหมไม่ทันครับทุกคน ได้สามบังด้วยน่าจะจบแล้วครับอย่างนี้ อืม ฝั่งอเมริกานี่เขาเล่นเกมเร็วมาเกมนี้เกมที่สามแล้วนะครับทุกคน
If you give up now, I promise amnesty for you and your men.
มาแล้วครับ พิกซี่มาพร้อม รถสอยอีกนะครับสามลำอย่างละสามลำ เอามาสอยอะไรครับวันนี้ จะ bomb tower shot ได้หรือเปล่า โอเค จี จี โอ้ไม่ใช่ครับ อันนี้เขาหัวเราะห้าห้าดีนะคนนี้เขาไม่หัวร้อนนะครับทุกคน
Player defeated.
เกือบแล้ว โอเค จบเกมครับ มาดูเกมที่สี่นะครับ โอ้โหอันนี้สี่เกมแล้วนะทุกคน มาดูคนเดิมเลย อันนี้เขาอยู่ในห้องผมมาสี่เกมแล้วนะครับ วันนี้มาเจอเขาเจอกับอะไร จี ที เอ็กซ์ เตอร์นะครับ น่าจะคนไทยนะตั้งชื่อแบบนี้ คนแรกนี่หัวร้อน คนที่สองคนที่สามนี้ถือว่าใจสู้แต่ยังไม่หัวร้อนครับ ยังไม่มีคำด่า โอ้โหสุดเดิมเป๊ะครับทุกคน เอามามาแล้ว น่าจะหมาสามตัวลาดตระเวน เปิดแมป เหมือนกับสามเกมที่เขาเล่นมานะครับ นานจริงๆด้วยครับ ผมชอบแมปนี้ตรงที่มันให้กล่องเยอะครับ กล่องมัน drop เยอะตัวนี้ ทั้งที่เราไม่ได้ต้องไปตั้งค่าให้มัน drop ของเยอะนะครับ โอเค ฝั่งนู้นก็หมามาครับ วิ่งสวนกันยังกับสวนสัตว์เลย เห็นแล้วครับ เห็นแล้ว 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 โอเค โดนหมาสีม่วงกัดไปแล้วครับ อ้าวหมาเจอหมีตบนะครับเมื่อกี้ อืม อ้าว ได้ไปครับ อันนี้ขึ้นฐานจรวดมาแล้วนะครับ ต่อไปก็คงหน่วยซิลแล้วก็ลงรถ รถไอ ไอ เอฟ วี มา สุดเดิมนั่นไงครับหน่วยซิลมาแล้ว ถ้าซื้อหวยคงถูกครับอันนี้ว่าเขาเล่นมาสามเกมติดแล้ว เกมนี้เป็นเกมที่สี่ อ้าว เกมนี้เอาคนหอมมาด้วยครับ แต่ฝั่งนี้ปั๊มการเดียน จี ไอ ออกมาเยอะนะครับ แต่ติดตรงที่ไม่ได้ล้อมรั้วครับ คือดูฝั่งนี้เอา engineer ไปไหนครับ อ้อมหรือเปล่า มาดูดีกว่า ว่าจะรู้ทันไหมว่าฝั่งนู้นจะเล่นเกมเร็วครับ อ่ะตั้งป้อมแล้วตั้งป้อมแล้ว โอเค อ้าวไปไหนอ่ะ รถหน่วยซิลไปไหนทุกคน รถหน่วยซิลเขาอยู่ไหนนี่ เอา ผมหาไม่เจอ โอ้อยู่นี่ทุกคน โอ้โหตัดมาอีกที เรียบร้อยครับ อ้าวอย่างนี้เรียบร้อยเลยสามดาวด้วย จบแล้วครับ ถ้าเป็นอย่างนี้ จบเลย โอเคครับ เหลือแค่ลงรถกับลงแร่นะครับทุกคน เขาจะบอมฐานแร่ทิ้งไหม หรือว่าจะเลี้ยงไว้นะครับ ว่าผมเป็นเขาปั๊มคลิกซี่มาแล้ว อ่ะ อันนี้
Player defeated.
จุดๆๆเลยครับ เรียบร้อยครับ หัวร้อนครับคนนี้หัวร้อน อ้าว เกมที่ห้านะครับวันนี้ โอ้โห เขาอยู่ในห้องผมมาห้าเกมนะครับคนนี้ สี่เกมนั้นที่แล้วเขาเล่นเกมเร็วนะครับ มาดูว่าเกมนี้เขาจะเล่นเกมเร็วอีกหรือเปล่า อันนี้เจอกับอะไรนี่ เอส ซี นะครับ ดูในแมปนี้มาสี่เกมแล้ว อืม ยังได้ยูริมาสะกดจิตหมีไปถล่มบ้านมันจัง ตั้งบาแหลกคนขึ้นมาแล้วนะครับ มาออกมาแล้ว โอเคฝั่งนี้ก็หมามาสามตัวตามสเต็ปของเขาครับ มาดูกัน ถ้าเจอเกมเร็วอย่างนี้วิธีแก้ก็ ตั้งป้อมให้เยอะๆครับรอบฐานเลยว่าหน่วยซิลมันแพ้ทางป้อมด้วยครับ โอเคเอามาไปเปิดแมปแล้ว เอามาไล่กัดกันแล้วครับทุกคน เล่นอย่างกับสวนสัตว์ครับตอนนี้ ทั้งหมีทั้งหมา รวมกันก็เป็นหมีหมาพอดี มาครับเรียบร้อย สเต็ปเดิมไหมเนี่ย โอเคครับขึ้นลงจรวดมาแล้วสเต็ปเดิมเลย แต่ว่าฝั่งสีเขียวน่าจะเก็บกล่องได้ตังค์เยอะนะครับเห็นไหมตังค์ยังเหลือเยอะเลย มาแล้วอันนี้ หน่วยซิลโอเคสีเขียวขึ้นหน่วยซิลแล้วนะครับ ต่อไปก็น่าจะลงรถแล้วก็ รถสอยนะครับ ไอ เอฟ วี นั่นเอง ส่วนตัวผมชอบเลือก ไอ เอฟ วี ว่ารถสอยหรือไม่ก็รถเร็วนะครับก็คือมันวิ่งเร็วดีนั่นเอง คนหอมาด้วยสองตัว ฝั่งนี้จะรู้ทันไหมเอ่ย โอเคครับไปแล้ว ผมว่าเกมเร็วจบเกมเร็วอีกแน่นอน ทุกคนดูทุกคนดู มาแล้ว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  เจอหมาครับทุกคนเจอหมา เรียบร้อยครับ ฝั่งนู้นรู้ตัวยัง โอเคโอเคทันไหมทันไหมโอเคครับได้แค่ ได้แค่ลงรถเนาะ เห็นไหมว่ามันแพ้ทางป้อมครับตัวนี้ ตายไปนะครับ หรือว่าฝั่งสีเขียวจะเอาไง เกมเร็วไม่ได้ครับเจอป้อมฝั่งนี้รู้ทันครับตั้งป้อมรอเลย แต่ว่าตังยังตามอยู่นะครับ โอ้ผลล่มครับผลล่ม โอเคฝั่งนี้ไม่มีป้อมครับหน่วยซิลก็ไม่แล้วจะกันงี้ไหวครับทีนี้ โอเคฝั่งนี้เอาหน่วยซิลมาครับโอ้โหเจอตั้งป้อมก่อนครับหน่วยซิลเข้ามาถึง จบเลยครับอย่างนี้ ว่าอย่าให้ จี ไอ ได้ตั้งป้อมครับถ้าได้ตั้งป้อมนี้หน่วยซิลเข้ามาถึงนะว่าระยิงมันจะไกลกว่านั่นเอง คิกซี่มาด้วยครับทุกคน โอเค ครับฐานใหญ่นี้แล้วครับ รถแรกก็ระเบิดไป ตังเหลือแค่เท่าไหร่สองพันเอง จะไหวไหมเนี่ย จี ไอ สามบังนี่โหดมากครับทุกคน โอเคหน่วยซิลใหม่แล้วครับทุกคนดู เอาหน่วยซิลใหม่แล้ว โอเคเขาจะไปไหน ดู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  ขึ้นลงไฟฟ้าครับ สีชมพูนี่เขาก็ยังไม่ยอมแพ้ทุกคนขึ้นลงไฟฟ้า จะขึ้นบาแหลกคนได้หรือเปล่า เอาภาพฐานเก็บอีกแล้ว รู้ว่าแพ้แต่ว่าใจเขาสู้มากครับคนนี้ โอเค เหลือแค่ฐานใหญ่กับเงินอีกประมาณพันพันห้าครับ หน่วยซิลมาแล้วครับคนหน่วยซิลมาแล้วเรียบร้อยเลยอย่างนี้ หน่วยซิลมาแล้วครับโอ้พับเก็บนี้ครับพับเก็บพับเก็บ บอมลงไฟฟ้าไปอีกตั้งเลยแค่เก้าร้อยไม่น่าทันนะครับทุกคนน่าจะแพ้แล้วแหละ โอเคครับก็ยอมแพ้ไปแล้วครับโอ้โหก็ประมาณนี้ครับ ก็อยู่ด้วยกันประมาณ ห้าเกมนะครับทุกคน สำหรับคนที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับ